ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตี ยังอยู่บริเวณที่พักนะคะ แล้วก็ มีต้นไม้หลายชนิดมากนะคะ บริเวณที่พักที่พี่ตีมาเที่ยวอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือที่อยู่ด้านหลังพี่ตีนะคะ พี่ตีสังเกตเห็นนะคะ เป็นดอกสวยมากนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูแล้งด้วยนะคะ ดอกเขาออกเยอะมากๆเลยนะคะ พอพี่ตีเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ จริงๆแล้วเขาเป็น พืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทางบ้านพี่ตีเนี่ยมีนะคะ สมัยก่อนนะคะจะมีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ หาดูยากมากนะคะ ก็ พี่ตีจะพามารู้จักนะคะ เขาเรียกว่าผักกุ่มค่ะ ที่บ้านพี่ตีก็จะเรียกชื่อว่าผักกุ่มเช่นกันนะคะ บางพื้นที่ก็เรียกว่าผักกามนะคะ เขาจะเติบโตบริเวณริมน้ำค่ะ แล้วก็ที่อยู่พี่ตีอยู่ณตรงนี้ก็คือจะมีริมน้ำนะคะ ซึ่งสถานที่ที่นี่ก็จะเป็นที่พักอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ริมน้ำ ตรงแม่น้ำแควนะคะ สังเกตเห็นนะคะ ดอกของเขาก็ช่วงนี้ก็จะมีเยอะอยู่นะคะ ใบก็น่าทานนะคะ เรื่องของ ในท้องถิ่นนะคะ จะนำใบยอดแล้วก็ดอกนะคะนำมาทำประกอบอาหารนะคะ ที่พี่ตีเคยเห็นเนี่ยก็จะเป็นเมนูนำมาดองนะคะ หลังจากดองเสร็จเนี่ยก็จะมาปรุงทำเป็นห่อหมกนะคะ รสชาติสมัยเมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กพี่ตีเคยทาน เพราะว่าคุณยายทำให้ทานนะคะ รสชาติก็อร่อยอยู่นะคะ ในการดองเนี่ยจะมีรสชาติของความเปรี้ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพามาดูถ้าเป็นไปได้นะคะ ต้นเขาสูงอยู่นะคะ พี่ตีก็อาจจะมีภาพประกอบในเรื่องของดอกด้วยนะคะ ดอกสวยมากๆนะคะ พี่ตีอยากจะได้นำมาปลูกด้วยเช่นกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวพี่ตีพาไปดูค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณริมน้ำแล้วก็มีการโดนตัดเอาใบไปทานแล้วก็มีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แล้วก็จะพูดในเรื่องของสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ด้วยนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับผักกุ่มต้นนี้นะคะ ต้นสูงอยู่นะ โดยปกติผักกุ่มต้นจะสูงประมาณตั้งแต่ 4 เมตรถึง 15 เมตรเลยนะคะ แต่ต้นนี้พี่ตีคาดว่าน่าจะสูงประมาณ 10 เมตรนะคะ ซึ่งเขาเติบโตบริเวณริมน้ำนะคะ นี่คือใบของผักกุ่มนะคะ ที่พี่ตีเคย เห็นคุณยายนะคะ ที่บ้านพี่ตีนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคุณยายเขาจะนำ ยอดนะคะ ยอดอ่อนนะคะ แล้วก็ดอกนะคะนำมาดองนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวนะคะ เวลาดองแล้วก็ มาปรุงทำเป็นห่อหมกด้วยนะคะ รสชาติก็อร่อยอยู่นะคะ พี่ตีจำรสชาติได้นะคะ สมัยนี้จะหาทานยากนะคะ แต่ว่าในบางพื้นที่นะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีทานอยู่บ้างนะคะ แต่ว่า อาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ สำหรับผักกุ่มต้นนี้นะคะ ต้นสูงอยู่นะคะ ใบเขาสวยมากนะคะ ปีหนึ่งจะมีได้ทานแค่ครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนที่เขาจะเป็นใบนะคะ เขาจะผลิใบให้ หล่นลงมาเต็มพื้นนะคะ แล้วก็จะเกิดยอดนะคะ หลังจากนั้นก็จะเด็ดยอดมาทำการ ดองนะคะ แล้วก็ปรุงเป็นอาหาร ช่วงนี้มีดอกด้วยนะคะ ดอกของเขาสวยมากนะคะ นอกจากจะให้ความร่มเย็นแล้วนะคะ กุ่มยังเป็นอาหารที่ดีนะคะ โดยเฉพาะ คนที่อยู่ต่างจังหวัดท้องถิ่นนะคะ แถบทางบ้านพี่ตีนะคะ คุณตาคุณยายยังนำมาทานอยู่นะคะ แต่ว่าการหาต้นของต้นกุ่มเนี่ยจะหาดูยากหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ได้ค่อยมีให้พบเห็นนะคะ ค่ะประโยชน์ของกุ่มนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณที่ดีมากๆในด้านร่างกายนะคะ ช่วยในเรื่องลมนะคะ ช่วยฆ่าพยาธิค่ะ ช่วยบำรุงหัวใจค่ะ มีสรรพคุณที่ดีมากๆนะคะ มิน่าล่ะคนสมัยโบราณนะคะ ผักพื้นบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเขามีประโยชน์และก็สรรพคุณที่ดีมากๆนะคะ คนสมัยก่อนเนี่ยถึงสุขภาพดีนะคะ ไม่ต้องทานยาเลยนะคะ ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ เพราะรับประทานอาหารผักพื้นบ้านนะคะ ที่สำคัญเป็นผักที่ปลอดภัยปลอดสารพิษนะคะ พี่ตีว่านะคะ ถ้าเรานำมาปลูกไว้ นอกจากจะให้ความร่มเย็นแล้วนะคะ มาเป็นอาหารนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเป็นยาบายที่ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีก็พามารู้จักต้นกุ่ม ผักกุ่ม ผักกามนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ที่ดีมากๆเลยนะคะ น้อยมากนะคะที่เราจะได้พบเห็นนะคะ พี่ตีจึงหาข้อมูลแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามารู้จักต้นกุ่มผักกุ่มนะคะ หรือไม่ก็ต้นกาบนะคะ บางพื้นที่จะเรียกนะคะ ก็ได้มาเห็นนะคะ ได้มารู้จัก พืชที่เป็นสมุนไพรที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ที่ดีมากๆเลยนะคะมิน่าล่ะสุขภาพร่างกายของคุณตาคุณยายนะคะ คนสมัยก่อนนะคะ ทานผักพื้นบ้านนะคะ จริงๆแล้วเขามีประโยชน์แล้วก็สรรพคุณที่ดีไม่ต้องพึ่งพายานะคะ แล้วก็ที่สำคัญพืชผักที่ทานปลอดภัยปลอดสารพิษด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายดีก็ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ คงจะเป็นประโยชน์ให้กับใครๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ